สวัสดีค่ะ โค้ชบันนี่สร้างพลังด้วยจิตที่ติดสุขนะคะ วันนี้ค่ะอยากจะมาพูดถึงข่าวล่าสุดนะคะ เกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันนี้นะคะ สืบเนื่องจากข่าวสารเนาะที่เราทราบมาว่าทางฝั่งกองทัพเขมรเนี่ยนะคะ อยากจะขอส่งทหารแล้วก็ประชาชนของเขาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะเข้ามารักษาในฝั่งไทยบ้านเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยนะก็อยากจะขอแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะอ่ะก่อนอื่นต้องขอย้อนกลับไปที่ความเห็นจากทางรัฐมนตรีช่วยกลาโหมก่อนก็คือท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะ ท่านออกมาตอบแล้วนะว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะรับผู้บาดผู้บาดเจ็บดังกล่าวเนี่ยเข้ามารักษาในฝั่งไทยนะคะ จนกว่าเหตุการณ์สู้รบจะสงบลงอย่างแท้จริงนะคะ ไม่มีเสียงปืนนะคะ แล้วก็สงบจริงๆซะก่อนนะอ่ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเรามาดูกันนะคะ ก็ในฐานะที่คนนี้ก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะคะ มาโดยตลอดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยทหารเขมรเนี่ยเขาก็ยังโจมตีเราอยู่แม้ว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงนะคะ ทั้งสองฝ่ายแล้ว แต่เขาก็ยังโจมตีเราอยู่เรื่องเนืองๆนะคะ ด้วยอาวุธหลายชนิดนะคะ แล้วก็ที่เราได้รับการความเสียหายเนี่ยอย่างมากเลยก็คือการโจมตีเข้าฝั่งไทยเนี่ยด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะคะ อย่างไร้ทิศทางนะ โดยที่เขาไม่ได้มุ่งโจมตีกองกำลังทหารของเรานะ แต่เขากลับมุ่งโจมตีไปที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ของเรานะคะทำให้อ่า มีผลให้จรวดดังกล่าวเนี่ย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะเข้าไปตกลงในบริเวณที่พักอาศัยของประชาชนนะคะ ตามร้านสะดวกซื้ออ่าตามสถานที่ราชการในชุมชน และที่สำคัญก็คือตามโรงพยาบาลต่างๆ อย่างที่เราดังที่เราได้ทราบเห็นข่าวกันมาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วทำให้ณปัจจุบันนี้เท่าที่รู้เนี่ยนะคะทำให้มีคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยขาดสถานที่รักษานะคะ อย่างเพียงพอและทั่วถึงเพราะอะไรเพราะโรงพยาบาลมันโดนทำมันมันมีความเสียหายมากจนไม่สามารถเปิดให้บริการได้นะคะ แล้วก็เท่าที่รู้ตอนนี้มากกว่า สิบ โรงพยาบาลที่ต้องปิดตัวที่ต้องปิดให้การเอ่อให้การบริการลงไปนะคะ ก็เลยเป็น ผลให้การรักษาพยาบาลตอนนี้เนี่ยสะดุดลงไปนะคะ ทีนี้ทางฝั่งเขมรก็อยากจะขอส่งประชาชนของเขาทั้งกำลังทั้งกองกำลังทหารของเขาที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับกับเรานะคะ หรือประชาชนของเขาที่ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้เนี่ยขอเข้ามารักษาในฝั่งไทย แล้วเราเนี่ยจะยังไงคะอ่ะนะคะ ก็อยากจะให้มาดูนะคะว่าเราควรที่จะมีมาตรการยังไงในตอนนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ตามที่ได้รับเขาเรียกว่าไงดีอะมาตรการที่ควรจะเป็นเนี่ยนะคะก็คือว่าเราควรจะมีมาตรการชั่วคราวนะคะ เพื่ออะไรก็คือเพื่อจัดระเบียบชั่วคราวนะคะ ในการให้บริการในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดในขณะนี้เนี่ยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ปฏิเสธเชื้อชาตินะคะ แต่เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่ายเนาะโดยทั้งนี้เรายังยึดหลักมนุษยธรรมในการรักษาผู้ป่วยวิกฤตนะคะ แต่ว่าการบริการในช่วงนี้จำเป็นต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดในด้านความมั่นคงนะ และที่สำคัญเนื่องจากตอนนี้ การรักษาในภาวะฉุกเฉินชายแดนต่อผู้ที่มีสิทธิ์ซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยมันเกินศักยภาพแล้วจริงๆนะคะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องงดรับผู้ป่วยต่างชาติที่เป็นชายที่อยู่ตามชายแดนแล้วก็เป็นชาวเขมรเอาไว้ก่อนเพราะว่าสถานที่เราไม่เพียงพอนะและถ้าหากทางเขมรเนี่ยยังจะไปทำ fake news ยังจะไปทำข่าวปลอมว่าไทยเราเนี่ยเหยียดเชื้อชาติค่ะมนุษยธรรมและปฏิเสธการรักษาด้วยสาเหตุนี้เนี่ยนะคะ เราก็ขอยืนยันเลยว่าไทยยังคงรักษาผู้ป่วยชายแดนด้วยความรับผิดชอบนะ แต่ด้วยความมั่นคงนะคะของบุคลากรและประชาชน เหตุผลด้านความมั่นคงของบุคลากรคนไทย และความมั่นคงเนี่ยจะต้องมาก่อนเช่นกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาอยู่แล้วดั้งเดิมก่อนที่ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นเนี่ยและยังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ยังให้เขาอยู่ต่อนะเราไม่ได้ไล่เขากลับเราไม่ได้จำหน่ายเขาออกนะคะโอเค ถึงตรงนี้นะคะก็นี่ก็อยากที่จะออกมาพูดเป็นภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะคะเผื่อที่จะคลิปนี้เนี่ยได้มีชาวต่างชาติได้เห็นแล้วก็เข้าใจในในในสิ่งที่รัฐบาลเขมรต้องการขณะนี้นะคะ According to reports that the Cambodian military has requested to send wounded soldiers and civilians from the Thai-Cambodian conflict to receive medical treatment in Thailand, the matter has sparked widespread discussion about how Thailand would respond. Most recently, Deputy Minister of Defense General Nattapong Nakwanit has stated that Thailand is not yet ready to accept such wounded individuals for treatment until the conflict has genuinely subsided. As a Thai citizen, I would like to express my opinion on this matter. At present, Cambodian forces have launched in indiscriminate attacks using B M twenty-one rockets, not targeting Thai military units, but instead harming innocent civilians. The attacks have resulted in explosions in residential areas, convenience stores, government buildings in communities, and importantly, numerous hospitals. More than ten hospitals along the border have been forced to suspend operations. This has led to a severe shortage of medical treatment facility, equipment, and supplies. Therefore, Thailand is compelled to implement temporary measures to organize medical services during this tense border situation. This is not a rejection of patients based on nationality, but necessary to step to ensure the safety of both sides. Thailand continues to adhere to humanitarian principles by treating critical patients. However, medical services during this period must operate within national security limitations. Most Most importantly, due to the current emergency burden on the Thai healthcare system along the border, which has exceeded its capacity to treat Thai nationality, it is necessary to suspend accepting foreign patients from the border, including Cambodian nationals, for the time being due to insufficient medical resources. And if Cambodian authorities continue to spread false information accusing Thailand of racism and humanitarian care, Thailand would like to affirm that it still provides responsible medical assistance to border patients. However, the security and well-being of Thai personnel and citizens must come first. However, the current Cambodian patients that are taken care before the dispute, they are still able to take care at all. โอเคนะคะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นความเห็นนะคะ ก็หวังว่านะคะผู้ที่เข้ามาชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะคะ จะเข้าใจในสถานการณ์ตอนนี้ที่ว่าทำไมเราถึงปฏิเสธนะคะ ไม่รับการรับผู้ป่วยจากทางฝั่งกัมพูชาเข้ามารักษาในบ้านเรา เพราะว่าสถานที่เราไม่เพียงพอ แล้วก็เราต้องให้สิทธิ์กับคนไทยก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ในสถานการณ์อื่นๆนะคะที่จะเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ก็จะนำเอาสิ่งที่ที่ที่สำคัญ แล้วก็น่าที่จะช่วยกันเผยแพร่ออกไปนะคะ เป็นปากเป็นเสียงให้กับประเทศเราเนี่ยนะคะ ให้ทางโลกเขาได้รู้นะคะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโอเค ก็ติดแฮชแท็กนะคะ Truth from Thailand นะคะ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดขอบคุณค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ